ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง ตอน บางวันหลวงปู่สวงก็ไม่นุ่งผ้า หลวงปู่สวงท่านทำตัวเหมือนดั่งผ้าขี้ริ้วห่อทอง เพื่อไม่ให้ใครมายุ่งกับท่าน หลวงปู่มีวัดปฏิบัติคือไม่สะสม ไม่สร้างเสนาสนะวัตถุก่อสร้างใดๆทั้งสิ้น อยู่กระท่อมเป็นวัด มีผ้าสามผืนเป็นวัด แกล้งทำตัวเหมือนดั่งคนบ้าคนวิกลจริต หากว่าคนคนใดที่ได้เจอกับหลวงปู่สวง แล้วมองไม่ออกก็จะไม่ศรัทธาหลวงปู่เลย ผู้ที่เข้าถึงหลวงปู่เท่านั้นถึงจะรู้ว่าหลวงปู่สวงเนี่ยเป็นผู้วิเศษเหนือโลก หลวงปู่ท่านจะมีวัดปฏิบัติที่ไม่สนค่านิยม ไม่สนใจตัวตน ไม่สนใจความเป็นไปของโลก แต่หลวงปู่สวงจะมีจิตใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยความที่หลวงปู่ไม่สนใจ ไม่ใส่ใจกับอะไรในโลก จึงทำให้ดูว่าหลวงปู่ทำตัวแปลกๆซึ่งบ่อยครั้งที่บรรดาลูกศิษย์มักจะเห็นว่า หลวงปู่นั่งจนกระทั่งของลับโผล่ออกมาก็มี น้ำลายไหลยืดย้อยขี้ตาหนาเกรอะกรัง เนื้อตัวมอมแมม ผมเผ้ารุงรัง เวลาฉันอาหารก็จะฉันไปแล้วก็ขว้างปาไปทั่ว จนดูเลอะเทอะเกลื่อนกลาดไปหมด หลวงปู่สวงท่านไม่มีที่อยู่เป็นประจำ ท่านจะเดินทางของท่านไปทั่ว เพื่อไปโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายและผู้ตกยากทั้งหลาย ยามใดที่มีผู้คนมารุมล้อมท่านมากๆหลวงปู่ท่านก็จะมีวิธีการหนีคนเหล่านั้นด้วยตัวของท่านเอง และวิธีที่หลวงปู่ทำแล้วได้ผลดีที่สุดนั่นก็คือการแกล้งตาย การที่หลวงปู่หนีผู้คน ที่มีแต่ความวุ่นวาย เพราะว่าคนมีแต่กิเลส ต้องการสนองกิเลสของตนเองอยู่ตลอดเวลา ยามใดที่ท่านเห็นว่ามีความวุ่นวายเกินไป มีผู้คนมากเกินไปแล้ว ท่านก็จะแกล้งตายไปทีหนึ่ง มีผู้รู้เคยกล่าวไว้ว่า หลวงปู่สวงท่านเคยตายมาแล้วหลายครั้ง พอตายแล้วก็ไปสร้างร่างใหม่ วิธีการสร้างร่างใหม่ของหลวงปู่ก็คือ วิธี อิทธิวิธีบันดาล โดยธาตุทั้งสี่ รวมตัวกันใหม่ในภาพเดิม หรือว่าบางทีเด็กกว่าเดิมก็มี ที่หลวงปู่สวงสามารถทำแบบนั้นได้ก็เพราะว่า ท่านสามารถจะควบคุมจิต ควบคุมธาตุได้อย่างเด็ดขาด จึงทำให้หลวงปู่สามารถที่จะสร้างร่างใหม่ได้ตามปรารถนา หลวงปู่ท่านจะอยู่ก็ได้ จะตายก็ได้ ไม่มีอะไรที่สามารถจะมาทำให้หลวงปู่สวงทุกข์ได้ หลวงปู่สวงก็คือธรรมะทั้งองค์ เป็นองค์ธรรมแท้ๆ ที่มีอายุเป็นร้อยๆปี จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ หลวงปู่ที่คงอยู่ในรูปกายทิพย์ ก็ยังคงคอยโปรดลูกหลานและผู้ศรัทธาอยู่ตลอดเวลา ทำให้เราหวนคิดไปว่า หลวงปู่สวง และหลวงปู่โลกเทพอุดร ท่านทั้งสองมีปฏิปทาที่เหมือนกันนั่นก็คือ มีความเป็นอยู่ที่ลึกลับ มีอายุที่ยาวนานจนไม่สามารถที่จะรู้อายุที่แท้จริงของท่านได้ ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งที่แน่นอน ทรงอภิญญาสมาบัติ ปฏิปทาสมบัติ มีปฏิปทาในธุดงควัตรจึงสามารถกล่าวได้ว่า หลวงปู่สวง ก็คือหลวงปู่เทพโลกอุดรนั่นเอง เพราะคำว่าโลกอุดรนั้นก็แปลว่าผู้อยู่เหนือโลก เราจะเห็นได้ว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรนั้นมีหลายองค์ด้วยกัน ได้แก่ หลวงปู่ใหญ่ ขรัวเสียนบาท ขรัวแก้มแดง หลวงปู่พรงโพ หลวงปู่อิเกสาโร หลวงปู่โอภาสีหลวงปู่สวงเป็นต้น ก็แต่ละองค์นั้นล้วนแล้วแต่ทรงสมาบัติทรงฤทธิ์ทรงเดชด้วยกันทั้งนั้น ทุกองค์จะมีธรรมะเดียวกัน มีปฏิปทาเดียวกัน หลวงปู่สวงเป็นพระอรหันต์ที่มีปฏิปทา ที่ยากที่มนุษย์ธรรมดาอย่างเราเราจะอย่างรู้ได้ หลวงปู่สวงจะเผาไฟ ถวายไฟบูชาไฟอยู่เป็นนิจ เราจะเห็นว่าทุกๆที่ที่หลวงปู่อยู่ จะต้องมีกองไฟอยู่ด้วยเสมอ แต่ก็แปลกที่หน้าร้อนท่านจะผิงไฟ หน้าหนาวท่านจะอาบน้ำทั้งวัน แต่ท่านมักจะอยู่ไม่เป็นที่ จะเดินทางไปเรื่อยๆค่ำไหนนอนนั่น ฉันก็ได้ไม่ฉันก็ได้ บางครั้งไม่ฉันนานเป็นเดือนฉันแต่ใบไม้ สำหรับเรื่องวิมุตติเนี่ยไม่มีอะไรที่จะต้องสงสัยเลย สำหรับหลวงปู่สวง เพราะว่าตลอดชีวิตของหลวงปู่ ท่านไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆเลย หลวงปู่สวงท่านมีพฤติกรรมเปรียบได้ดังเซียนผู้วิเศษของชาวจีน ที่เรารู้จักกันดีในนามว่าจี้กง ที่จะคุ้นหูกับคำว่าพระกระโดดกำแพง แม้ว่าหลวงปู่สวงจะเหนือสมมุติ เป็นผู้วิเศษเหนือโลก มีประวัติที่ลึกลับ แต่ก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะรู้เหมือนกันนั่นก็คือ หนึ่ง หลวงปู่สวงท่านเป็นชาวเขมร และก็มีเชื้อเจ้าเชื้อพระวงศ์ สอง ท่านได้เรียนวิชากับฤาษีที่เขาภูตะแบง สาม ท่านมีอายุที่ยืนยาวนับร้อยปี ส่วนเรื่องชื่อของท่านนั้นหลวงปู่สวงเคยบอกว่า ท่านไม่มีชื่อบ้าง จำไม่ได้บ้าง ใครๆเรียกเราว่าสวงอ้าวสวงก็สวง ยิ่งฟังก็ยิ่งสงสัย แสดงให้เห็นว่าหลวงปู่สวง ท่านได้ผ่านกาลเวลามายาวนานมาก จนกระทั่งลืม แล้วก็ทิ้งทุกอย่างไปหมดแล้ว หลวงปู่สวงท่านมีปฏิปทาที่แปลกๆยากที่คนธรรมดาอย่างเราเราท่านท่านจะเข้าใจได้ แต่เอกลักษณ์ของหลวงปู่สวงที่มีให้เราเห็นกันก็คือว่าว ไม่ว่าหลวงปู่จะไปอยู่ที่ไหนก็จะเห็นได้ว่า หลวงปู่จะเอาว่าวไปเสียบไว้ตามฝาผนังกระท่อมบ้าง ไปแขวนเอาไว้ที่เสาหน้ากระท่อมก็มี และก็มีบ่อยครั้งที่ลูกศิษย์จะเห็นว่าหลวงปู่สวงนั่งทำว่าวเอง และขนาดของว่าวที่หลวงปู่ทำเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกับว่าวธรรมดาที่คนอื่นเขาทำกัน ว่าวที่หลวงปู่ทำเนี่ยจะมีขนาดใหญ่และก็หนักมาก มีหลายคนที่เคยวิ่งว่าวให้กับหลวงปู่สวงแต่ก็ไม่สามารถจะวิ่งขึ้นได้ ก็วิ่งกันจนลิ้นห้อยว่าวก็ไม่ยอมขึ้น เพราะว่าว่าวของหลวงปู่นั้นทั้งใหญ่แล้วก็หนัก แต่พอหลวงปู่ไปวิ่งเอง ว่าวกลับขึ้นไปล่องลอยเล่นลมได้โดยง่าย อยู่ในอากาศได้อย่างง่ายดายอย่างน่าอัศจรรย์ เคยมีลูกศิษย์บางคนถึงกับกล่าวขานว่า หลวงปู่เนี่ยลอยไปกับว่าว การเล่นว่าวของหลวงปู่สวงนั้นเป็นการเล่นกสิณลมของหลวงปู่สวงในรูปแบบหนึ่ง คือธรรมดาคนเราก็จะมีการออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง มีการนั่งสมาธิเพื่อเป็นการฝึกจิตให้เข้มแข็ง แต่สำหรับอริยสงฆ์ผู้วิเศษอย่างหลวงปู่สวงนั้น มีการออกกำลังกายแล้วก็ฝึกจิตเหมือนกัน แต่ก็เป็นกีฬาสมาบัติคือการใช้กำลังจิต จากอำนาจฌานแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เป็นการฝึกให้จิตทรงฌานอยู่เสมอ ซึ่งจะเป็นผลดีต่อการฝึกจิตภาวนาฝึกสมาธิ ต่อมาก็จะมีเป็นเรื่องของไก่ชน เป็นที่กล่าวขานเล่าต่อๆกันมาว่า หลวงปู่สวงเนี่ยชอบไก่ชนมาก ในครั้งแรกๆตอนที่หลวงปู่เดินทางมาจากเขมรนั้น โดยท่านได้อุ้มไก่ชนเดินทางมาเป็นเพื่อนร่วมทางท่านหนึ่งตัว ว่ากันว่า ไก่ชนของหลวงปู่สวงนั้นเก่งที่สุด หลวงปู่ไปเจอบ่อนไก่ที่ไหนหลวงปู่จะเอาไก่ชนของท่านลงประลองทุกบ่อน แล้วก็ชนะทุกบ่อน ไม่มีไก่ตัวไหนที่จะสามารถชนะไก่ของหลวงปู่ได้เลย ต่อมาจึงมีคนพยายามที่จะช่วงชิงเอาไก่ไปจากหลวงปู่สวง จนในที่สุด ไก่ของหลวงปู่ก็ตาย ส่วนคนที่พยายามจะแย่งไก่ของหลวงปู่ไปนั้น ต่อมาก็ได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอย่างน่าสมเพชเวทนาเช่นกัน และอีกสิ่งหนึ่งก็คือผ้าขาว หลวงปู่ท่านไม่ยึดติดต่อการนุ่งห่มครองจีวรว่าจะต้องเป็นสีเหลืองเท่านั้นเท่านี้ หลวงปู่บอกว่า ผ้าอะไรก็ได้ที่ช่วยห่อร่างกาย ให้สามารถไปไหนมาไหนได้ก็พอแล้ว หลวงปู่ท่านจะมีเอกลักษณ์พิเศษที่ไม่เหมือนใครอยู่ที่ว่า เวลาจะไปไหนมาไหน ท่านจะต้องมีผ้าขาวติดตัวอยู่เสมอ การนุ่งห่มจีวร ก็จะต้องมีผ้าขาวพาดไว้ด้วย บางครั้งก็ห่มซ้อนไว้ข้างใน บางทีก็นุ่งเพียงผ้าขาวเพียงผืนเดียว หรือว่าที่แปลกไปกว่านั้น ก็คือบางครั้งหลวงปู่สวง จะแต่งกายเหมือนกับชาวบ้านธรรมดาก็ยังเคยมี บางวันก็ไม่ใส่อะไรเลยด้วย จะไปเอาแน่เอานอนกับหลวงปู่ไม่ได้ จึงทำให้มีคนส่วนมาก ที่พบเจอหลวงปู่สวงเพียงผิวเผิน ก็จะแยกไม่ออกเลยว่า หลวงปู่เป็นอะไรกันแน่ เป็นพระหรือว่าฆราวาส หรือว่าจะเป็นฤาษีดาบส แต่ถ้าบุคคลใดที่ศึกษาพระธรรม แล้วก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับหลวงปู่สวงจริงๆแล้ว ก็จะไม่เกิดความสงสัยใดๆในองค์หลวงปู่สวงเลย เพราะว่าหลวงปู่สวง ท่านเป็นพระเหนือโลก เหนือจินไตย เหนือสมมุติ หมดตัวตน สละแล้วซึ่งกิเลสทั้งปวง จิตของหลวงปู่สวงเข้าถึงความว่างเปล่า และสว่างผ่องใส เหนือสมมุติทั้งปวงอย่างหมดจดบริบูรณ์ ที่เราเราท่านท่าน สามารถที่จะก้มลงกราบได้อย่างสนิทใจ อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ